สวัสดีค่ะ พบกับข่าวกิจกรรมของคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรกันอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางคณะของเราก็ได้จัดปฐมนิเทศน้องๆนักศึกษานะคะ ที่จะไปสหกิจศึกษาในเทอมนี้แล้วนะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุเนศสืบค้าค่ะ ที่ได้เข้ามาให้คำแนะนำน้องๆนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวระหว่างสหกิจศึกษาค่ะ
ปรึกษาสหกิจศึกษาคุณ หรือ ฝากนะคะอาจารย์เขาฝากบอกว่าเอออาจารย์ธเนศเนี่ยไปลงแถวนี้พอดีนะคะแวะไปดูโรงงาน แวะไปดูเด็กให้หน่อยอยู่สหฟาร์มอาจารย์วิจิตราฝากไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปจริงๆแล้ว effective นะต้องสัปดาห์ที่ห้านะคะมีประสิทธิภาพที่สุด เพราะว่าถ้าไปก่อนนักศึกษายังไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ทำงาน ถ้าไปหลังสัปดาห์สิบสองก็สั้นๆว่าอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ไม่ใช่ที่ปรึกษาปีหนึ่งนักศึกษานะคะ ที่ปรึกษาสหกิจ มีปัญหาคุณจดขอเบอร์โทรอาจารย์ท่านไว้ยังนะคะ ติดต่อการทางอีเมลนะคะ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ที่คุณสะดวกอ่ะ เดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะ โทรศัพท์ของอาจารย์ที่ปรึกษาจดขอไว้เลย เพราะคุณต้องใช้แน่นอนนะคะ ประสบการณ์อาจารย์เด็กส่วนมากก็จะรู้ว่า เอ๊ะ อาจารย์เชี่ยวชาญด้านนี้ อาจารย์คนอื่น ก็จะมีแอบปรึกษาอาจารย์คนอื่นที่นักศึกษาสนิทสนม หรืออาจารย์คิดว่าอาจารย์เชี่ยวชาญ อันนี้ก็มีนะคะ หลังจากนั้นนักศึกษากลับมา ที่มหาวิทยาลัย